มะม่วงเปรี้ยวมากนะคะทุกคน อืม ภาษาบ้านตัวเองเนี่ยไม่เคยออกจากปากเลยนะ ไม่เคยออกจากสมองเลยนะคะ หอยยำมะม่วงนะคะทุกคน ไม่ใช่ยำหอยนางรมนะ ยำมะม่วง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมากินเอ่อ ยำมะม่วงนะคะเอ่อแล้วก็ใส่หอยแครง หอยนางรม แล้วก็ กุ้งสดนะคะ กุ้งสด น้อยๆ ตัวน้อยๆนะคะ โอเค มะม่วง มีอะไรเนี่ย ถั่ว ถั่วลิสง ผักชีใบเลื่อย โอเค แล้วก็ เอ่อ อะไรเนี่ย ยอดกระถิน <laughs> อันนี้จะเป็นน้ำพริกเผานะคะทุกคน เราจะมากินกับไอ้นี่หอยนางรมนะคะ แล้วก็ จะมี หอมเจียว จะใส่ไปเลยแล้วกันนะ หอยยำมะม่วงนะคะทุกคน <laughs> ไม่ใช่ยำหอยนางรมนะ ยำมะม่วง ใส่ไปเลย เหลือนิดนึง ดีที่เหลือ เราชอบนะ ชอบกิน นี่ ราดไปเลย ราดไปเลยจ้า ยำแบบไม่เผ็ดนะคะทุกคน ยำแบบระดับพริกแบบว่า ไม่เผ็ด อืม อืม น้ำแบบ มา คำแรก มา เปรี้ยวปาก <laughs> เปรี้ยวปากจ้า เอาอะไรก่อน หอยนางรมหรือว่าหอยแครงหอยนางรมก่อนแล้วกันเนาะนี่ ตัวใหญ่ๆนะคะทุกคนใหญ่มากดู หอยนางรมต้องกินกับนี่ กระถิน หืม อืม อือหือ เลือด อือหือ หอยแครง โอ้ย มะม่วงเปรี้ยวมาก กุ้งสดตัวน้อยๆ โอเค อืม แล้ว โอ้โหมะม่วงเปรี้ยวมาก หอยแครง กินกับยำมะม่วงเข้ากันนะคะ ใส่กับยำมะม่วง เลิศอยู่เด้อ อือหือ ถั่ว หอยนางรมแบบ ตัวใหญ่ๆนะทุกคน ต้องกระเทียม เอ้ย ต้องหอมแดงสด เนี่ย ผักมีแค่นี้นะคะ อืม อืม หอยแครง อือหือ โอ้ย มะม่วงเปรี้ยว มะม่วงเปรี้ยวมาก อืม กุ้งสด shrimp กุ้ง ตัวน้อยหนึ่ง <laughs> หอยแครง ที่แรกวันนี้จะว่าจะกินส้มตำนะ แต่เอายำดีกว่า หอมเปรี้ย อร่อยด้วย หอยนางรมใส่ มะม่วงด้วย แล้วก็ใส่กระเทียม อืม อือหือ มะม่วงเปรี้ยว เปรี้ยวมาก อือหือ แล้ว สวย อ้อ อือหือ อืม อือหือ ก็นี่ ภาษาบ้านตัวเองนี่ไม่เคยออกจากปากเลยนะคะ ไม่เคย ไม่ใช่ ไม่เคยออกจากสมองเลยนะคะ ภาษาบ้านๆนะคะ เมื่อกี้แปลว่าสวย กระนุยแปลว่าสวย อือหือ หอยนางรม ต้องใส่หอมเจียวเยอะๆ หอมเจียวก็จะหมดละ กินบ่อยมาก <laughs> ชอบกินหอยนางรมนะคะทุกคน ชอบกินหอยนางรมหอยแครงอะไรอย่างเงี้ย หอยแครงชอบชอบ อืม ถั่วเนี่ยโคตรอร่อย ใส่ถั่วด้วยแล้วโคตรอร่อย อืม กุ้งสด อืม อุ๊บ อืม อึ๊บ เผ็ด แซ่บ มะม่วงเปรี้ยวมากนะคะทุกคน กินน้ำก่อน เงาะกระป๋อง แก้เผ็ด มีช้อนให้ คน โอ้โอ้โอ้ดูเนื้อ เนื้อใหญ่ๆเลยดู อู้ อืม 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 ลูกสุดท้ายแล้ว อืม สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณมากนะคะที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ